ยากไหมในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ระยะเวลา
เอา
มีเวลาเวลาในการเตรียมงานเนี่ยไม่ได้มากไม่ได้เป็นปีสองปีแต่ว่าเชื่อในฝีมืออยู่แล้วแหละแต่ว่าด้วยระยะเวลาที่มันจำกัดแต่ก็ต้องทำวัตถุมงคลให้ดีเนี่ยอาจะ
ให้ออกมาดีใช่ คือบอกว่ายากมากๆมีเวลาทำงานแค่เดือนเดียวเพราะว่าด้วยติดทางวัดติดสัญญา
ยากง่ายยังไง อืม อืม
ซึ่งจะต้องออกวัตถุมงคลภายในปีนี้
ครับ
อ่า ที่จริง เราก็คุยแล้วว่าจะออกมกราได้ไหมเพราะว่าเราอยากจะไปเสกเพิ่มแต่ว่าไม่ได้ก็เลย
อืม อืม ครับ
จัดพิธีได้พิธีใหญ่ได้แค่สามวาระใหญ่
ครับผม
ก็คือวาระที่หนึ่งพรุ่งนี้ที่ศาลหลักเมืองนครทำไมต้องเสกที่ศาลหลักเมือง
อืม ครับ
เพราะว่าพระยาชิงชัยเนี่ยเป็นทหารเอกขององค์พ่อท่านก็สถิตอยู่ที่ศาลหลักเมืองคู่กับองค์พ่ออยู่แล้ว
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเราไปบวงสรวงขออนุญาตจัดสร้างแล้วก็
อืม
พิธีพุทธาภิเษกเพราะเนื่องจากเหรียญทุกเหรียญเราปั๊มมันเสร็จมาแล้ว
ครับผม
อ่าเหรียญทุกเหรียญเนี่ยของในในสายของผมจะคุณตั้มก็จะเห็นเลยว่า เราจะเข้าพิธีพุทธาภิเษกทุกเหรียญ
ทุกเหรียญ
ตั้งแต่วาระแรก
อืม
นี่คือจุดประสงค์หลักเราจะไม่เสกลังเปล่าใช่ไหมเน้นเลยว่าพิธีพุทธาภิเษกแต่ละพิธีที่เราจัดมันสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกเหรียญที่จะเข้าพิธีต้องเสร็จก่อน
อืม